ล้ำหน้าโชว์
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับผมยังคงอยู่ที่ Theater House นะครับนี่คือคลิปที่สามแล้วนะครับที่เรามาทำคอนเทนต์ที่ Theater House แห่งนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นคลิปที่ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการจัดการความถี่ต่ำซึ่งจะเป็นหัวใจสำคัญของการทำโฮมเธียเตอร์เลยนะครับใน อี พี ที่สามนี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของการจัดการกับสัดส่วนของพื้นที่นะฮะซึ่งเราจะเรียกว่า Golden Ratio หรือการจัดวางตำแหน่ง Woofer ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับของการทำโฮมเธียเตอร์เลยนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ข้างๆคุณเติ้ลนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเติ้ลครับเป็น Acoustic Engineer ของทาง Theater House
ครับ
นะครับแล้วเราก็นั่งกันอยู่ในหนึ่งในเก้าของห้อง demo
ใช่ครับ
ของ Theater House ซึ่งห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก
ครับ
ใช่ไหมครับสัดส่วนของห้องนี้กว้างยาวเท่าไหร่ครับคุณเติ้ลครับ
ก็จะเป็นอ่าสามคูณสี่ครับสิบสองตารางเมตรซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องขนาดมาตรฐานที่บ้านทุกบ้านควรจะมีห้องนี้ก็เลยจะเป็นห้องขนาดที่ Theater House นะครับรับทำระบบโฮมเธียเตอร์ที่เยอะที่สุด
ครับ แล้วอันนี้ถือว่าเป็นห้องไซส์เล็กสุดยัง
ครับถือว่าไซส์เล็กสุดแล้วครับของ
สุดแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ควรเล็กไปกว่านี้แล้ว
ใช่ครับ
สามคูณสี่เมตรนะครับถือว่าเล็กมากๆนะฮะยิ่งเล็กยิ่งจัดการกับการจัดวางตำแหน่งหรือสิ่งที่เรียกว่า
ครับผม
Golden Ratio ยากใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำไม Golden Ratio ถึงสำคัญต่อขนาดพื้นที่ครับ
อ่าเนื่องจากว่าอ่าขอเกริ่นก่อนว่า
ครับ
Golden Ratio นะครับคือเป็นอ่าสัดส่วนที่ดีที่สุดที่ทำให้การกระจายตัวของรูโหมดเนี่ยมันมันสม่ำเสมอกัน
ครับ ครับ ครับ
มันจะทำให้ความถี่แต่ละความถี่นะครับไม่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 ไปเบียดกันทำให้เราได้ยินเสียงที่ครบชัด
โฮมเธียเตอร์เนี่ยเสียงจะออกมาเคลียร์และชัด
ใช่ครับ
เราต้องทำให้ความถี่แต่ละความถี่แต่ละย่านมันไม่เบียดกันเอง
ใช่ครับ
ทีนี้พอเรามีปัญหาว่าห้องเล็กๆเนี่ยการจัดวางตำแหน่งของลำโพงไม่ว่าจะเป็นกลางแหลมหรือว่า Woofer เนี่ยยากมาก
ยากมากครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ อ่ะยกตัวอย่างห้องนี้ครับเราถ้าเราเจอพื้นที่แบบนี้เราจะแก้ปัญหาไงครับ
อ่าต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าลำโพงซับวูเฟอร์นะครับเป็นลำโพงที่สำคัญที่สุดในระบบหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ของโฮมเธียเตอร์เนื่องจากว่าลำโพงซับวูเฟอร์เนี่ยนะครับจะทำหน้าที่ขับ Channel แอล เอฟ อี หรือที่เราเรียกเต็มๆว่า Low Frequency Effect
ครับ
มันจะเป็น Channel Channel หนึ่งที่มีความถี่ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ลงไปครับ
ครับผม
มันจะเป็นส่วนที่ผู้ผลิตหนังเนี่ยครับใส่เข้ามาเพื่อให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเออระเบิดเนี่ยมันเป็นระเบิดจริงๆนะ
อืม
ถ้าถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพเนี่ยก็อาจจะเป็นเราเราดูระเบิดใน
ครับ
iPad หรือ iPhone
ฮะ ฮะ
กับเราดูเสียงระเบิดในในโรงหนังเนี่ยครับ
ฮะ
ในโรงหนังมันก็จะมีลำโพงซับวูเฟอร์ถูกไหมครับ
ครับผม
ทีนี้ครับถ้าเราเราเราลองเปรียบเทียบสองฉากระหว่างโรงหนังกับ iPad เนี่ยครับ
ฮะ
มันจะทำให้รู้สึกว่าเวลาเราดู iPad แล้วมันมันเหมือนเสียงประทัดเลยมันไม่เหมือนระเบิดเลยแต่พอเรา
ความรู้สึกมันไม่ยิ่งใหญ่อ่ะ
ใช่ครับมันไม่ยิ่งใหญ่เท่ามันไม่
ถูกไหมฮะ
Impact มาโดนที่ตัวเราอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ซึ่งผมก็อาจห้องนี้นะครับเป็นห้องขนาด
ครับ
สิบสอง ตารางเมตร เบื้องต้นตอนแรกเราได้ลองวางซับวูเฟอร์ของ Ascendo นะครับไว้ที่ด้านหน้า สอง ตัว
ครับผม
ผลปรากฏว่า ก็เอ่ออันนี้จะเป็นตัว
ครับ
simulate ที่เราลอง simulate ขึ้นมาตามสัดส่วนห้องจริง
ครับผม
ผลปรากฏว่าช่วงความถี่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์เนี่ยครับ
ครับ
มันมันตกลงไปอ่า
นี่ฮะกราฟมันทิ่มลงตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับกราฟจะทิ่มลง
ครับผม
เราก็เลยลองลองวัดจริงดูว่าเออมันมันตกลงเหมือนที่เรา simulate จริงไหม
ครับผม
ด้วยการตั้งไมค์ อาร์ ที เอ นะครับ
ครับผม
ไมค์ อาร์ ที เอ ก็จะเป็นไมค์ที่วัดค่าความถี่แบบเรียลไทม์นะครับ
ครับผม ผมให้คุณตั้นนะครับ สาธิตวิธีการวัดความถี่แบบเรียลไทม์หรือว่า ไมค์ อาร์ ที เอ ให้ดูว่าเวลาเราวัดความถี่กับสภาพห้องนั้นจะเป็นยังไงนะครับ ที่ตั้งอยู่ตรงนี้คือไมโครโฟนที่เราเรียกว่า อาร์ ที เอ
ใช่ครับ
นะครับ จะเป็นไมค์หัวแหลมๆแบบนี้เลย เราก็จะตั้งในจุดที่เป็น sweet spot ของห้องนั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เรานั่งฟังเพลงดูหนัง
ใช่
แล้วก็มีซอฟต์แวร์ของเขานะครับ ซึ่งวิธีการทำงานทำยังไงครับคุณเติ้ลครับ
ก็เอ่อผมจะเริ่มจากการตั้งไมค์ใช่ไหมครับ แล้วก็
ครับ
ผมเปิดโปรแกรมขึ้นมาโปรแกรมหนึ่งแล้วก็จะส่งสัญญาณเข้าไปใน
ครับ
อ่า receiver แล้วก็ส่งต่อมายังลำโพง
ครับ อ่า
ส่วนส่วนสัญญาณที่ผมส่งไปก็จะเป็น pink noise ครับ
ครับ Pink Noise อ่า อธิบายเพิ่มนิดนึง Pink Noise คืออะไรครับ
Pink noise ก็เป็นอ่าเป็นสัญญาณที่ทุกความถี่มีความดังเท่ากัน
อืม
ก็จะเป็นเสียงที่อยู่ในธรรมชาติของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นเสียงคลื่นทะเล
ครับผม อ่า
หรือเสียงแบบใบไม้เสียดสีกันที่เราได้ยินในป่าอะไรเงี้ยพวกนี้ก็จะเป็นทำนองนั้น
นี่เราจะยิงทุกความถี่ออกมาในระดับเท่าๆกัน ยิงออกมาแล้วใช้ไมค์ตัวนี้วัด
ใช่ครับ
ซึ่งจะพลอตออกมาเป็นกราฟเลยว่าในความถี่ไหนที่ drop ลงไปในห้องนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะลองยิง pink noise สั้นๆนะครับ เพราะว่าเสียงเขาจะดังมาก คุณท่านลองดูครับ นี่ฮะ เรายิง pink noise ไปแล้วนะครับ แล้วเราถ้าเรามาดูกราฟตอนนี้เราจะเห็นเลยว่าห้องนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยความถี่ไหนที่ drop ลงไป
ตอนนี้ก็จะมีช่วงตั้งแต่ สี่สิบ เฮิร์ตซ์ลงไปคือยังไม่ยังไม่ออกมาเลย
เป็นหลุมเลย
ใช่ครับเป็นหลุมเลยเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดซับ <laughs> ส่วนพวกความถี่
ฮะ <laughs>
หนึ่งร้อย ถึงหนึ่งพัน
ฮะ
เป็นต้นไปก็จะเป็นความถี่ที่ปกติ
อ่า
ที่ราบเรียบอยู่พอสมควร
ถ้าเกาะเส้นกลางอยู่ อันนี้คือถือว่าเป็นความถี่ที่เราสามารถปรับแต่งจูนเล็กน้อยเพื่อให้เขาสมดุลขึ้นมาได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าอันไหนที่
ใช่ครับ
drop ลงไปเยอะๆ อันนั้นคือปัญหา
ใช่ครับ
ที่เราต้องแก้
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ต้องไปแก้กัน
ใช่ครับ
แล้วทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงครับ
เบื้องต้นเราก็ลองหาตำแหน่งที่ดีที่สุดในการวางซับวูเฟอร์ของห้องนี้ก่อน
ครับ
เราก็เลยลอง simulate ขึ้นมาอีกครั้ง โดยครั้งนี้เราลองย้ายซับวูเฟอร์จากด้านหน้ามาไว้ด้านหลังสองตัว
อ่า เปลี่ยนตำแหน่งการวางซับวูเฟอร์
ใช่ครับ ผลก็ปรากฏว่าช่วงความถี่ที่เกือบๆแถวๆหนึ่งร้อยเฮิร์ตซ์เนี่ยครับมันตกลงไป
ครับ
แต่ว่า ห้าสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันไม่ตกละ
แสดงว่าเราย้ายซับวูเฟอร์ไปไว้ด้านหลัง เราแก้ปัญหาเรื่อง ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ drop ลงไปได้แล้ว
ครับ
แต่เรามาเจออีกปัญหาหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ drop ตาม
ใช่ครับ
โอ้โห เป็นไงครับ drop เยอะไหมฮะ
ต้องบอกก่อนว่า ความถี่ที่ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์เนี่ยแหละครับมันจะไม่ได้ตกลงไปเยอะมาก
ครับ
มันจะตกลงไปประมาณเพียง
ฮะ
สามถึงห้า ดี บี เท่านั้นเอง
อ๋อฮะ
ซึ่งก็คือยังอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้
ครับผม
ซึ่งความถี่ช่วงนี้ครับเราสามารถใช้
ครับ
Pre-processor หรือว่า เอ วี Receiver ในระบบนะครับ boost ขึ้นได้เล็กน้อย
อ๋อ
ก็จะทำให้
เราก็ไป boost ร้อยเฮิร์ตซ์เพิ่มขึ้นเล็กน้อย
เพิ่มขึ้นเล็กน้อย
ดันเขาช่วยนิดหนึ่ง
ใช่ครับก็
นะครับ
ก็จะไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันตรงนี้เท่าไหร่
ครับผม
แต่ว่าโจทย์ของเราต่อมาก็คือเราคิดโจทย์ที่ว่าถ้าเราอยากวางลำโพงซับวูเฟอร์ไว้ด้านหน้า
ครับ
โดยที่ยังได้กราฟที่แบบราบเรียบอย่างนี้อยู่ล่ะ เราสามารถทำอะไรได้บ้าง
อ๋อเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะชื่นชอบให้ซับวูเฟอร์อยู่ด้านหน้า
อืม ใช่ครับ
เพื่อให้เสียงความถี่ต่ำเนี่ยมันแผ่มาจากด้านหน้าเรา
ใช่ ใช่ครับ
มันเป็น feeling ในขณะที่เรารับชมภาพยนตร์เนี่ยมันจะรู้สึกสมจริงมากกว่า
รับชมใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถ้าซับวูเฟอร์มาจากด้านหลังมันให้ความรู้สึกเป็น surround ก็จริงแต่ว่ามันก็ถ้ามาหนักมากมันก็จะดูแบบสวนทางกัน
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ก็
ทีนี้เราก็เลยจะกลับมาแก้โดยการที่จะเอาซับวูเฟอร์ไว้ด้านหน้า
ใช่ครับ
แล้วแก้ปัญหาเพราะเราจะเจอห้าสิบเฮิร์ตซ์ลงไปเหมือนเดิม
ใช่ครับ
เราแก้ยังไงครับ
อ่า พอเราย้ายซับวูเฟอร์ไว้ด้านหน้า
ครับ
ด้วยการ simulate อีกครั้ง
ฮะ
มันก็จะเป็นแบบที่ตกไป ห้าสิบ เหมือนตอนแรกครับ
ค่าเดิมเลยนี่ห้าสิบเฮิร์ตซ์ลงมาเหมือนเดิมเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่าทีเนี้ยเราได้ลอง simulate ปรับสัดส่วนห้องใหม่ โดยที่ขนาดห้องเนี่ยยังเท่าเดิม หมายถึงว่ากว้างยาวยังเท่าเดิม
ฮะ
เนื่องจากว่ามันเป็นห้องที่มีอยู่แล้วในบ้าน เราไม่สามารถทุบผนังแล้วก็ขยายได้
ครับ ใช่ใช่
เราก็เลยยกความสูงของฝ้า
อ๋อเราไปแก้สัดส่วนของห้องโดยการเพิ่มความสูงขึ้นไปแทน
เพิ่มความสูงใช่ครับ
ซึ่งบางบ้านอาจจะมีฝ้าที่ drop เพดานของบ้านลงมา
ลงมาต่ำ
แล้วยังพอมี space ของคานด้านบนที่เราสามารถเพิ่มขนาดขึ้นไปได้
ใช่ครับ ยกขึ้นได้อีก ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเรายกขึ้นไปเยอะไหมฮะห้องนี้
ห้องนี้ผมยกไปประมาณ สามสิบ เซนครับ
สามสิบเซนไม่เยอะเลยส่งผลไหมฮะเป็นไงฮะ
โอ้กราฟที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่คือ้กราฟวัดจริง
โอ นี่
ก็คือช่วงช่วงที่ สี่สิบห้า เนี่ย มันก็ตกไปเหมือนกัน ตกตกเหมือนตอนที่เราวัดก่อนยก
ครับ
แต่ว่าตกน้อยลงเพียงเพียงแค่
อ๋อ
สามถึงห้า ดี บี เหมือนที่ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์เมื่อกี้เลยครับ ซึ่งเราก็ใช้
อ๋อ
pre-processor นะครับ ยกขึ้นมาได้หน่อยหนึ่ง
เท่ากับเราแก้ปัญหาได้แล้วโดยที่ซับวูเฟอร์ยังอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิม
ใช่ครับ
โอ้โหนี่คือตัวอย่างหนึ่งที่คุณเติ้ลยกตัวอย่างว่าสัดส่วนทองคำหรือ Golden Ratio ก็คือการจัดวางตำแหน่ง Woofer เนี่ยบางทีเรามีความต้องการที่เราจะจัดวางตำแหน่ง Woofer ในด้านหน้าการวางด้านหลังแก้ปัญหาได้ก็จริงแต่เราอยากวางด้านหน้า
ใช่ครับ
เราก็ต้องใช้เทคโนโลยีและการแก้ไข
การแก้ไข
เรานี้แหละมาแก้ไขซึ่งทุกบ้านส่วนใหญ่ลูกค้าไม่สามารถขยายพื้นที่ห้องได้อยู่แล้วไม่สามารถปรับสัดส่วนของห้องได้
ใช่ครับ
นะฮะบ้านสร้างเสร็จแล้วห้องมีขนาดนี้อยู่แล้วไม่สามารถแก้ไขได้ แต่สิ่งที่คุณสามารถแก้ไขได้เล็กๆน้อยๆก็คือ ceiling ของคุณ
ใช่ครับ
ยก ceiling ยกฝ้าขึ้นเล็กน้อยใช่ไหมครับบวกกับการปรับจูนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นเทคนิคที่คนที่เป็นวิศวกรอย่างคุณเติ้ลนะฮะถึงจะรู้นะครับคืออย่างเวลาห้องนี้เนี่ยเขาก็จะมีไมค์ที่เป็นวัดค่าแบบ
ยกฝ้าขึ้นไป ใช่ครับ ครับ
real time นะที่เรียกว่า
ใช่ครับ
อาร์ ที เอ ไมค์วัดออกมาแล้วก็จะมาเป็นกราฟออกมาพอเราเห็นเป็นกราฟเราก็สามารถมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้
ใช่ครับ
ตัว Subwoofer ก็สำคัญด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าอย่างตัว Ascendo ที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะครับ เทคโนโลยีที่อยู่ใน Subwoofer ของ Ascendo ก็จะช่วยให้เราแก้ไขปัญหาเรื่อง Golden Ratio หรือการจัดวางตำแหน่ง Subwoofer ได้ง่ายขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณเติ้ลช่วยอธิบายหน่อยครับ
แบรนด์ Ascendo นะครับก็จะขึ้นชื่อมากเรื่องการทำลำโพง Subwoofer นะครับ ซึ่งทางทีมงานของ Theater House ก็ได้มีโอกาสไปร่วมงาน ซี ดี Expo ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับ Home Cinema หรือ Home Theater ที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ และความรู้ใหม่ๆมากมาย ซึ่งทางทีมงานของเราก็ได้รับประสบการณ์ได้รับความรู้มากมายจากงานนี้ครับ
โอ้โหนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ นี่คือตอนที่ สาม ที่เราพูดกันถึงเรื่องของ Golden Ratio และการจัดวางตำแหน่ง Woofer นะครับ ยังมีอีกหนึ่งตอนนะครับคุณผู้ชม นั่นก็คือตอนที่ สี่ ตอนนี้จะเป็นตอนที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเรื่องของการจัดการกับความถี่ต่ำเนี่ย เราจะมาถึงตอนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงความถี่ต่ำในอุดมคติ แล้วเราก็จะมีการพูดถึงเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของวงการโฮมเธียเตอร์ตอนนี้นะครับ อย่างเรื่องของการทำ waveforming ที่จะทำให้คุณสามารถขยาย sweet spot ในห้องฟังโฮมเธียเตอร์ของคุณนะครับ ให้ขยายได้กว้างเท่าขนาดห้องเลย น่าสนใจมาก ๆ ติดตามตอนที่ สี่ นะครับ วันนี้ขอบคุณคุณเติ้ลครับ Acoustic Engineer จาก
ครับ
Theater House ครับ
ขอบคุณมากครับ
สนใจบริษัท Theater House จำกัดนะครับ ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า สี่ เก้า สาม สอง อีเมลนะครับ theaterhousethailand at gmail dot com หรือ Facebook Page Theater House